วันนี้ผมจะมาบอกความลับวิทยุจักรวาลนะครับของเส้นวาสนา 4 แบบนี้นะครับใครมีเช็คตามได้เลยครับโค้ชวิทยุจักรวาลนะครับได้แปลสัญญาณของเส้นวาสนาไว้หลายแบบด้วยกันนะครับถึงแม้ว่าเส้นวาสนาชื่อเรียกจะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าขึ้นคนละตำแหน่งก็ส่งอิทธิพลต่างกัน
ศาสตร์ลายมือนี้เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บอกก่อนนะครับว่าอันนี้แค่ตัวอย่างเส้นวาสนาที่ยังไม่รวมเส้นอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับและผมจะขอบรรยายให้มันกระชับนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับลองดูเส้นวาสนาในลายมือคุณนะครับเช็คไปพร้อมกันได้เลยครับเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตนะครับฝ่าที่ราบลำบากไปตรงๆนะครับและไปหยุดตรงเส้นหัวใจนั่นจะส่งผลให้ชีวิตของคุณนะครับต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองนะครับต้องเจอความลำบากต้องแก้ไขปัญหาให้ผ่านอุปสรรคไปได้นะครับจึงจะพบกับความสำเร็จนะครับส่วนเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจากส้นมือนะครับพุ่งตรงตั้งขึ้นไปนะครับแสดงว่าคนคนนั้นนะครับจะเริ่มต้นชีวิตพอมีต้นทุนมาอยู่บ้างนะครับอาจจะมีทรัพย์สินของพ่อกับแม่มานะครับแต่ชีวิตยังไงก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับเพราะด้วยเส้นวาสนาที่ตั้งตรงเกินไปนะครับทำให้กินเนื้อที่ราบลำบากมากนะครับก็ทำให้เหมือนเราต้องปีนหน้าผานะครับต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะครับและถ้าเส้นวาสนาเส้นนี้นะครับไปแตะที่เส้นใจนะครับคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จดังใจที่ต้องการเส้นวาสนาที่มาจากเนินวิปริตนะครับนั่นจะส่งผลให้ชีวิตจะพบเจอแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดบ่อยๆนะครับเพราะชื่อเนินก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าวิปริตนะครับบทจะมีเงินทองขึ้นมาก็มีทันทีนะครับมีสมบัติขึ้นมาแบบไม่ทันรู้ตัวนะครับหรือถ้าดวงจะโด่งดังนะครับก็มาแบบแปลกประหลาดมหัศจรรย์นะครับจนตั้งตัวไม่ทันและถ้าเส้นวาสนาเส้นนี้นะครับไปแตะที่เส้นใจพอดีนั่นก็หมายถึงว่าชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อครับและเส้นวาสนาที่มาจากเนินอ่อนโยนนะครับจะส่งผลให้คนคนนั้นนะครับจะผ่านอุปสรรคไปได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะผลกระทบจากที่ราบลำบากนั้นค่อนข้างจะมีน้อยกว่านะครับชีวิตจะไม่ค่อยขัดสนมากนะครับเงินทองที่หามาได้นะครับก็จะมาแบบเรื่อยๆนะครับมากหรือน้อยนะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะหาได้เท่าไหร่นะครับและถ้าหากเส้นวาสนามาแตะที่เส้นใจพอดีนะครับนั่นหมายถึงว่าชีวิตนี้ของคุณนะครับจะต้องมีความสุขแน่นอนนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเส้นวาสนาทั้ง4แบบนะครับคุณสังเกตไหมครับว่าไม่ว่าคุณจะมีเส้นวาสนาแบบไหนนะครับยังไงก็ต้องผ่านที่ราบลำบากไปนะครับนั่นแหละครับคือชีวิตนะครับไม่ว่าใครบนโลกใบนี้นะครับจะทำอะไรก็ต้องเจอความลำบากก่อนเสมอนะครับอย่าลืมนะครับว่ากระแสเส้นวาสนายิ่งสูงมากยิ่งทำให้เจอแต่เรื่องร้อนรนเข้ามาในชีวิตดูจบแล้วนะครับบอกผมหน่อยนะครับว่าคุณมีเส้นวาสนาตามที่กล่าวมาหรือเปล่านะครับหากคุณไม่แน่ใจนะครับว่าใช่เส้นวาสนาหรือเปล่านะครับกดดูเอทมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ไม่คิดตังค์ครับและคุณเชื่อไหมครับถ้าคุณกดถูกใจกดแชร์คุณจะมีความสุขเพิ่มไปอีก99ปีเลยครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการอ่านเส้นลายมือครับ